สวัสดีครับผมวัยรุ่นรถซิ่งครับวันนี้ก็อยู่กับป๋าเหน่งนะครับป๋าเหน่งกลุ่มเพียวๆนะครับ
ครับผม
อยากให้ป๋าเหน่งแนะนำตัวอีกรอบเหมือนกันครับ
ครับสวัสดีครับผมป๋าเหน่งเพียวๆครับ
ครับวันนี้ ป๋ามาทำตามสัญญาเมื่อคลิปที่แล้วใช่ไหม
ครับผม
เห็นป๋าบอกว่าแปลงหน้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับคือสัญญาไว้ว่าถ้าแปลงหน้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงก็ จะมาต่อกันอีก EP นึง
เดี๋ยว ไปดูรถป๋าเลยครับว่าป๋าทำอะไรมามั่งเปลี่ยน หน้าตัวไหนมานะครับเดี๋ยวให้ป๋าแนะนำเลยโอเคครับ
ครับผม ครับ
รอบนี้ทำอะไรมามั่งครับรถ
ก็มีแปลงหน้าใหม่เป็นตัว 2020
แปลงหน้าเป็นอะไรครับ 2020ฮะ
ครับผม
ทำมานานยังครับป๋า
นี่ก็น่าจะได้ประมาณ2 อาทิตย์ละ
ลองบอกเพื่อนๆหน่อยว่าไอ้ รถที่ป๋าใช้อยู่มันเป็นตัวอะไรครับ
เป็นตัว All New Euro 3
ยูโร3
ตัวแรกเลย
อ๋อครับอันนี้โฉมที่อะไหรแล้วป๋า
น่าจะประมาณโฉมที่5แล้ว
โฉมที่5 ป๋าลองไล่ให้ผมหน่อยโฉมแรกคืออะไรฮะ
ครับผม หน้าเดิม
หน้าเดิม
ไอตัว All New ตัวหน้ากระสุนน่ะ
ครับ
แล้วก็มาปี 2017
ฮะ
2018
ครับ
แล้วก็มาเป็น Mu X กับ Fortuner
เป็นที่ผมถ่ายคลิปที่แล้ว
EP ที่แล้วครับผม
ครับแล้วก็หน้านี้
หน้าที่ 5 เป็น 2020
อันนี้คือหน้าที่5แล้วใช่ไหมครับป๋าหมดไปเยอะไหมป๋าบอกได้ไหม
ครับผม เฉพาะแปลงหน้านี่ประมาณ 22,000
22,000ใช่ป๋าแล้วมันมีอะไรเล็กๆน้อยๆบ้างไหมไอ้ข้างหน้าไฟเป็นของอะไรครับป๋า
ครับผม ไฟใช้ของ Mu X ตัวเดิม
อ๋อที่ติดรอบที่แล้วใช่ไหมครับ
ครับผม ก็จะมาเป็นในส่วนของกันชนเอามาเป็นของ 2020 ตัดต่อกัน
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นไฟมีไฟเลี้ยวเพิ่มเข้ามากับไฟตัดหมอก
เดี๋ยว สวยนะสีอะไรอะป๋า
สีเขียวมุกทองครับ
สีเขียวมุกทองเหมือนเดิมอะป๋า
ครับผมแล้วก็
ไฟหน้าเป็น MU-X นะ
ครับไฟหน้า Mu X 2019
นี่ผมมาถ่ายรอบที่2ก็ยังหล่อเหมือนเดิมนะ
ครับผม
ใสแจ๋วอะป๋า
แล้วก็ตัดด้วยขอบสีเทา
ทำไมต้องตัดสีนี้ป๋า
มันแล้วแต่คนนะพี่บางคนเขาก็สีเดียวเลยสีเดิม สีรถ
ครับ
เดิมๆบางคนก็ตัดสีดำแล้วแต่เราจะเล่นลวดลายอะไรเงี้ย
ครับ แล้วไฟตัดหมอกเป็นของอะไรอะป๋า
ก็เป็นของตัวของเขาเลย 2020 ไฟตัดหมอกมากับไฟเลี้ยว
ครับ
แล้วผมก็เอาเป็นของแผ่นไทเทมา
ครับ
ครอบทับอีกทีหนึ่ง
ของใครครับแผ่น
อันนี้เป็นแบรนด์ของน้ากมลครับ
ไอเท อ๋อของนากมลเลส ซิ่ง
KM Racing ครับผมของผม
อ๋อครับผม อันนี้แกเขาเรียกว่าอะไรนะดังดังนะดังคนดังคนดัง
คนดังครับดังแน่นอนครับ
วัยรุ่นชอบ
ครับผม
แล้วก็จังหน้าครับ
กระจังหน้ามันจะเป็น2ชั้นมีชั้นบนกับชั้นล่าง
ของตก
คือถ้าเป็นของมันเดิมเลยอ่ะก็คือมันก็พอดีเลยแต่ถ้าอันนี้คือมันต้องมาตัดต่อเพื่อให้รับกับมุมไฟตรงเนี้ย
มัน ครับ อื ม ครับ อ๋อ
มันก็เลยเป็น2ชิ้นมาตัดต่อเพื่อทำช่องว่างตรงเนี้ยให้มันปิดรับกับมุมไฟ
อ๋อตรงนี้ใช่ไหมครับ
ครับผม
อ๋ออ๋อนี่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 ปิดพอดีเลยครับป๋า
ครับผม
อืม
แล้วก็จะมีแผ่นเพจไทเทของน้ากมลเหมือนกัน
ป้ายอ่ะป้ายอ่ะป๋า อ๋อของนากมลนะ
ครับผม
ไทเทเนียมนากมลเรซิ่งฮะ
ครับผม
<laughs> คนนี้ดังจริง ผมถามว่าไอ้ตรงกระจังหน้าเนี่ยมันเป็นสีดำเงาอยู่แล้วใช่ไหมฮะ ถ้าเป็น isuzu 2020อ่ะ มันเป็นตัวมันเป็นสีเงางี้ไหมป๋าพอรู้ไหม
ผมไม่แน่ใจนะเพราะว่าอันนี้พอมันต้องไปตัดต่อแล้วก็คือ
อ๋อ
ทำสีอีกรอบหนึ่ง
อืมครับผมแต่ดูงานนะดูงานใกล้ๆนะไม่รู้เพื่อนๆเห็นป่ะ เนี่ยมันพอดีกับไฟเลยนะ อืม เดี๋ยวให้ป๋าเนี่ยพาดูรอบคันอีกรอบก็ได้ว่าป๋าทำอะไรไปมั่ง
ชุดหน้าก็มีประมาณเท่านี้ที่คร่าวๆที่บอกไปก็เป็นหน้า 2020
อ่ะครับ ครับผม ครับ
ด้านข้างก็ ตัวเก่าจะเป็นสติกเกอร์ที่ว่าเต็มคันเลย
ครับ
มีรูปหมาป่า แต่
เปลี่ยนติ๊กเกอร์อีกแล้วฮะป๋า
ครับผมเพราะรอบนี้มันครบปีหนึ่งแล้วและอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวเดือนนี้วันที่19มันจะมีงานใหญ่ที่สนามคลอง5
เดี๋ยวให้ป๋าฝากงานหน่อยป๋าเอารถไปโชว์ไหม
ผมมาไปครับเพราะว่ามันเป็นงานของที่พวกผมจัดกันของร้านตีอะไหล่ซิ่งร่วมกับศูนย์อีซูซุเมโทรชัยพฤกษ์มาจัดวันที่ 19ก็ตั้งแต่3
ครับ
โมงเช้าถึงตี 2วันที่19ธันวาครับ
วันที่เท่าไหร่นะป๋า 19เดือนนี้ใช่ไหมเดือนธันวา
ครับผมเดือนธันวานี่ครับ
2563
ครับผม
ครับ
ก็เชิญทุกคนเลยที่เป็นสายซิ่งรักรถซิ่งมีทุกอย่างครับ มีรถประกวดสวยงาม ในสนามอะไรเงี้ยมีหมด
ครับ
มีถ้วยรางวัลให้หมดฝากงานนี้ด้วยครับ
ได้ครับอ่ะเดี๋ยวดูต่อเลยครับ
ก็เลยมันก็เลยครบปีทางกลุ่มก็เลยปรึกษากันก็เลยเปลี่ยนสติ๊กเกอร์ใหม่
อ๋อคือ1 ปีก็คือจะเปลี่ยนติ๊กเกอร์
ประมาณนั้นครับ
อ๋อ
ก็เลยคุยกันก็จะเป็นคอนเซปต์แนวแบบ clean และตอนเนี้ย
ครับ
ก็จะออกมาประมาณเนี้ยเป็นชุดใหม่
อ่ะเดี๋ยวผมดูใกล้ๆครับ ดูเรียบๆนะป๋า
ครับผม
ประตูอะป๋าเป็นเพียวคาร์บอนไหม
เป็นงานไม่ใช่งานเพียวเป็นงาน เอาไปหุ้ม
เป็นงานหุ้มอ๋อ
ครับผม
ลายอะไรครับป๋างานของใครอะ
ลาย F1 ครับ
ลายวันงานของใครอะป๋า
ครับ อันนี้งานของตี
ตีนะ
ครับผมตีคาร์บอนช็อปของ5ครับ
นี่ดูมาถ่ายรอบสองยังเงาแวบอยู่เลยป๋า มีอะไรเด็ดๆบ้างไหมที่ทำให้รถเงาอะป๋า หรือว่ายังไง
ก็อันนี้ผมล้างรถเองผมจะใช้น้ำยา ล้างจานอะซันไลต์อะ
มีลงแว็กอะไรไหมป๋า ครีมเคลือบแก้วอะไรมีไหม
พอล้างเสร็จปุ๊บก็คือใช้ CJ ขัดสี
อ๋อ CJ อีกแล้วนะ
ครับผม
CJ
แจ็ค CJ ครับผม
พี่แจ็ค CJ อ๋อครับผม แล้วก็
อันนี้เงาแน่นอน
ครับ
การันตี
ล้อใช้เป็นของอะไรครับป๋า
เลนโซ่ครับ
ล้อเลนโซ่รุ่นอะไรครับ
เป็นของ ตัว โปรเจกต์ D1 SR
ฝาปิดไทเท
ฝาปิดแต่เทของงานของไอรอนบาร์ครับ
โอเคครับเดี๋ยวดูข้างหลังครับ
ก็มาจากร้านนักกมลเหมือนกัน
ครับผม
อันนี้เป็นสติ๊กเกอร์ของร้านตีครับตีช็อปของห้า
ติ๊กเกอร์ร้านใคร ที่พี่ไปทำแปลงหน้ามาใช่ไหมอ๋อครับข้างหลังอะป๋า
ครับผมที่ไปทำมาครับ ข้างหลังก็เป็นงานหุ้มเหมือนกันฝาท้ายลาย F1
ไลฟ์วันของใครอะป๋าตี
งานตีครับ
เดี๋ยวร้อยผมมีตังค์ก่อน มีตังค์เดี๋ยวจัดมั่งนะพวกแคปล่าพวกเนี้ย
<laughs> แล้วก็จะมีค้ำ
ค้ำของใครอะป๋าไอรอน
หลบป้ายของไอรอนบาร์
เดี๋ยวให้ป๋าเปิดดู
แล้วก็มีข้างหลังก็ไอรอนบาร์ครับ
เมื่อคลิปที่แล้วนะผมไปถ่ายกลางวันนะ
ครับผม
แดดมาแรงไปหน่อยนะ
แดดมันแรงไปหน่อย
แรงมากเลยผมว่า อันนี้ป่าเขาแปลงหน้ามาใหม่แล้วก็ใต้กระโปรงเนี่ย มีอะไรเด็ดๆแน่เลยแต่ผมเห็นในเฟซป่านะ มีอะไรลูกๆใหญ่ๆเลยเดี๋ยวค่อยดูนะ
ครับผมมีแน่นอนครับมีแน่นอน
เดี๋ยวดูพวกนี้ด้วยกัน ไอ้รอบที่แล้วติ๊กเกอร์ตัวนี้มัน
อันนี้ก็คือเป็นกลุ่มใหม่ครับ
ข้างบนนะป๋า
Oasis
โอเอซิสแล้วก็เพียวๆ
ครับผม
ข้างล่างอะป๋า SM
SM ของเป็นอู่ของบังมัดครับ
อ๋อครับ
รับ remap แล้วก็ service เดี๋ยวของเพียวๆก็จะเปลี่ยนแล้วเหมือนเป็นลายข้างแล้วก็มี run number เหมือนกัน
ครับผม
ก็โดยคร่าวๆประมาณนี้
กระจกมองข้างอะป๋า
กระจกมองข้างเป็นลาย F1
ไอวัน
ครับผมคือ
ของใครฮะ
โทนเดียวกันเลยของมอนซ่าครับ
ลายชัดเจนครับป๋า
ครับผม
ถ้า กลางวันนี้น่าจะปิ๊งเลยนะ
ส่วนสติกเกอร์ข้างนี้ก็เป็นของป๊อปคอร์น
ป๊อปคอร์น
อินเตอร์อาร์ต
อ๋อเจ้าเดิมที่ป๋าเคยไปทำใช่ไหมครับ
เจ้าเดิมครับครับผม ทางงานสีก็เป็นของ ช่างมาร์ทคลอง12
ครับ จะดูข้างในหน่อยไหมป๋า เกจวัดเป็นของอะไรป๋า
ก็จะมีดิฟฟี่
มีดิฟฟี่ครับ
6ตัว
ครับ
ZD 1ตัว
สตีหนึ่งตัวแล้วก็วัดบูธนะ
วัดบูธ
ข้างๆวัดบูธอะไรอะป๋า
มอนเตเกตครับ
มันก็เกตนะแล้วพวงมาลัยครับป๋า
พวงมาลัยเป็นของนาดี้ แล้วก็หัวเกียร์ เป็นงาน handmade
ครับ
คือกึงขึ้นมา
ครับผม
แล้วก็จะมี สกรีนเหมือนเลเซอร์
เดี๋ยวผมเดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆนะป๋า
ชื่อกลุ่ม มาสกีไอเลเซอร์สองข้างครับจะเป็นของอินากะกับเพียวเพียว
เห็นไหม เห็นไหม มองเห็นเปล่าไม่รู้นะเดี๋ยวอันนี้ก็คือทำขึ้นมาหัวเกียร์ครับป๋า
ครับน้องในกลุ่มทำให้
ครับมีประมาณ
มีหุ้มข้างล่าง
หุ้มข้างล่างของอะไรฮะของอากานะป่ะครับ
ครับผม ประมาณนี้
ป๋าไอ้ตรงนั้นนะปรับบูทมือเหรอ
ใช่ครับปรับบูทมือ
เพิ่งทำมาเพิ่งทำมาหรือไงป๋า
ครับผมมาพร้อมรอบเครื่องห้องเครื่องนี่แหละ
ออกมาพร้อมห้องเครื่องนะ
ครับผม
เดี๋ยวผมขอดูห้องเครื่องแล้วกันป๋า
ได้ครับ
เดี๋ยวดูใต้กระโปรงฮะมีอะไรมั่งโอ้โหเป็นไง จากรอบที่แล้วกับรอบนี้คนละเรื่องไงป๋า
ครับผม
นี่เป็นไงโหลูกเบิ่มเลยนะ มันป๋าผมถามหน่อย
ครับ
สองลูกเนี้ย ต้องพอทำมาแล้วมันต้องไปจูนกล่องจูนอะไรอีกวะ
ต้อง remap ครับ
เป็นไงมั่งป๋ามันแรงขึ้นไหมหรือมันเป็นไง
ถ้าตอนแรกคือ มันจะรอรอบเพราะว่าของเดิมมันโบลูกเดียว
ฮะ
อันนี้มันเป็น2ลูกคือมันก็ต้องไป remap ใหม่
อ๋อครับ มันทำงานยังไงป๋าสองลูกเนี้ยป๋า
ก็คือเอาลูกนี้ตัวล่าง
พอนี่ไหม ครับ
เป็น F55
ครับ
เอามาปั่นตัวบน
ครับ
TF08
ครับ มันมีผลกับความแรงไหมป๋าเนี่ยผมอยากรู้อะเห็นเขาทำมันเยอะ
มีแน่นอนครับ เพราะว่า
ไอ ไอตัวไหนดึงเข้าก่อนป๋า
จะเป็น
ไอลูกเล็ก
F55 ครับผม
ดึงเข้าก่อน
ปั่น
ดึงเข้าลูกใหญ่
ครับผม
แล้วลูกใหญ่ก็เข้า กระบอกสูบฮะอ๋อ
ครับผม
มันเหมือนช่วยกันดึงนะป๋า
ครับผม
ไอลูกเล็กนี่เป็นอะไรป๋า
F55 ครับ
F55 ท่อร่วมของอะไรป๋า
ทั้งหมดเลยเป็นงานของป่าตาล HPD จากบ้านแพ้ว
ของป่าต้าน HPD บ้านแพ้วครับ
ครับผม
สวยนะ ไอ้นี่เรียกว่าอะไรป๋าปากแตรนะก็ของป่าตาล
ปากแต่ครับ เหมือนกันหมด
อ๋อครับ
ทั้งคันนะครับ
แล้ว นี่มีไอ้นี่ด้วยป๋า เขาเรียกว่าอะไรนะ
แพ็กเกจ
ไอ้เวกเกตเนี่ย
ครับผม
เอาไว้ระบายไอเสียให้ป๋า
ครับ
ตัดไหมป๋า
เอาเรื่องอยู่
ตัดไหมมันตัดดังไหม
ดังอยู่เหมือนกันอ่ะ
ดังอยู่ใช่ไหมป๋า
ครับผม
อยากลองฟังดูสักรอบได้ไหม
โอ้เขาจะว่าเอาดิ
<laughs> งั้นไม่เป็นไรเดี๋ยว <laughs> เกรงใจเอาป๋า
แล้วก็จะมีฝาวาล์วรอบที่แล้วจะไม่มีลายอันนี้ก็คือป่าตาล
อ๋อนี่สี
ป่าตาลทำสีให้มาใหม่
อ๋อเปลี่ยนไปฮะป๋า
ก็คือรอบที่แล้วอินเตอร์จะเป็นไทเท
ครับ
แต่รอบนี้จะเป็นงานอโนไดซ์คือคุมโทน เพราะรถมันเป็นสีเขียว
ฮะ
ตัดด้วยโทนดำม่วง
อ๋อผมก็ว่าทำไมต้องเป็นสีม่วงกับดำแล้วตัวรถมันเป็นสีเขียวอะไรประมาณเนี้ยป๋า
มันจะทำให้ห้องเครื่องเราดูแคบลงเวลาแบบไปออกรายการถ่ายรูปอะไรเงี้ย
อ๋อครับป๋า
เวลาถ่ายปุ๊บมันจะไม่กระจายอย่างถ้าเป็นงานไทเทมันจะหาแบบหาจุดตรงไหนเด่นๆไม่ได้เลยมันจะกระจายไปหมด
ครับ ครับ ก็
แล้วก็จะมีงานพวกเล็กๆน้อยๆพวกท่ออะไรเงี้ยเอาไปชุบโครเมียม
ไอ้พวกนี้ด้วยป่ะป๋า
ครับผม
นี่ไอ้พวกนี้ทำมาใหม่หมดเลยป่ะป๋า
หมดเลยครับหม้อน้ำใหม่เนี่ยเป็นหม้อน้ำอลูมิเนียมเพราะว่าเป็นโบสองลูกหม้อน้ำเดิมมันใช้ไม่ได้ละ
อ๋อหมดเลยนะ ไอ้หม้อน้ำนี่ก็เปลี่ยนเหมือนกันนะป๋า
เปลี่ยนครับ
ผมจำไม่ได้เดี๋ยวต้องไปดูคลิปเก่าๆอ่ะ
ของเดิมมันจะเป็นหม้อน้ำเดิม
อ๋อครับ
ครับ
ท่อเนี่ยป๋า
ข้อนี้ก็คือเป็นงาน HPD Inter สร้างขึ้นมาใหม่
อ๋อ ของใครป๋าของป๋าตาอ๋อของป๋าตาล
ของป่าตาลเหมือนกัน ครับผม
ป๋าตาลอยู่ที่ไหนเขาชื่ออู่อะไรครับ
บ้านแพ้วอ่ะ
บ้านแพ้วป๋าตาลบ้านแพ้ว
เขาอยู่ที่บ้านแพ้วอยู่แล้วแต่คือมันเป็นโรงงานอ่ะของ HPD เลย
อ๋อก็คือเขา
มันเป็นอะไรแต่งที่วัยรุ่นรู้กันอยู่แล้ว
ผลิตเนี่ยป๋าอ๋อเขาเรียกป๋าตาล
ผลิตเลยครับ แล้วก็รับใช่เขา
อ๋อครับ
ชื่อป่าตาล
เป็นไงห้องเครื่องมารอบนี้มันไม่เหมือนรอบที่แล้วเลยนะ แจ๋วเลยป๋า
อันนี้คือเป็นงาน
นี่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 อะไรป๋าอะไรเนี่ย
คืองานสร้างขึ้นมาเองเอามายึดกับกระจังหน้าแต่อันนี้เป็นงานของ
อ๋อยึดตัวนี้
ไอ้นี่ไทเทของป่าตาล HPD
อ๋อของ HPD เหมือนกันอ๋อนี่ครับ
จะตีแบรนด์
น็อตเนิร์ดนี่ก็เก็บ
HPD หมดครับ
เหมือนกันนะป๋าเนี่ยน็อตเนิร์ดเนี่ย
ครับผม
เนียบจริงๆอะป๋า ใช้ได้อะเนี่ย เนี่ยเก็บหมดเลยนะ ตรงเนี้ยตรงเขาเรียกหัวอะไรอะป๋าโอ้เก็บเหมือนกันนี่ว่า
เป็น
เขาเรียกว่าอะไรป๋า
ร่องสายพานอะมูเล่สายพานอะ
อ๋อเป็นมูเล่นะแต่เป็นของแต่งนะป๋า
ครับผม ครับผม
หูมารอบนี้หูสุดว่ะป๋า เฮ้ยใช้ได้ป๋า
แล้วก็
<laughs> โคตรเจ๋งเลย
ลอกก็ชุบโครเมียม
ไหนอะป๋า
ลูกลอกตั้งสายพานก็ชุบโครเมียมมา
โอ้นี่ น็อตเนิร์ดก็อันนี้หมดเลยนะ
ครับ
อันนี้พร้อมโชว์อะป๋า
พร้อมเลย
นี่ตัวนี้ยังชุบโครเมียมเลยเนี่ย
ครับผม
เนี่ยตัวเนี้ย ที่วัดน้ำมันนะ
ครับผม
วัดน้ำมันเครื่องอะ มีไฟด้วยป๋าไฟอยู่ไหนนะไฟซ่อนอยู่ไหน
ซ่อนอยู่ข้างล่าง
อ๋อมีไฟซ่อนอยู่นะ อันนี้ก็คือ
รอบที่แล้วก็มีท่อระบายไอแค่เส้นเดียวแต่อันนี้คือมันต้องเพิ่มเป็น2ละ
ท่อตัวไหนอะอ๋อท่อระบายไอน้ำมันเนี่ย
เนี่ยท่อระบายไอครับผม
ของอะไรป๋าของป๋าตาล
ของประตานของงานของ PPRC
ครับ โหแจ๋วเลยป๋ารอบเนี้ย รอบนั้นกับรอบนี้คนละเรื่องนะ อันนี้เรียกป๋าแม่ต้องเรียกอะไรเรียกเสียแล้ว
รอบนี้ก็หมดไปประมาณคร่าวๆประมาณแสนหมื่น
แสนหมื่นนะ
ทอนมา700ลดไป700อ่ะ
โอ้ยต้อง
เหมือนน่าจะ ดัดทรายอะไรสักอย่างนะแบรนด์ของเขาอยู่ตรงนี้ บอยมั้งใช่ปะ
อืม อะไรอะท่อ
บอยท่อซิ่งน่าจะใช่
อ๋อครับนี่นี่นี่ใกล้ๆ เขาใช้ดัดทรายอะครับ
ครับ
ดัด
คราวที่แล้วมันจะออกท้ายนะแต่รอบนี้มันจะอยู่หน้าเพาแล้วท่อ
อ๋อท่ออยู่หน้าเพลาแล้วครับป๋าอืม
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวให้ป๋าดูรายละเอียดไอ้พวกนี้หน่อย เนี่ยพวกเนี้ย ไอ้ที่ยึดกระจังหน้าเรียกกระจังหน้าใช่ไหม
ครับผม
เนี่ยดูรอยต่อ เนียบเลยป๋าเนี่ย อินเตอร์ป๋าอินเตอร์เปลี่ยนมาป่ะ
อินเตอร์ชุดใหม่อ่ะ
เปลี่ยนใหม่ใช่ไหม
เปลี่ยนใหม่เหมือนกัน
แล้วอินเตอร์เป็นของอะไรป๋า
ก็งานของป่าตาลเหมือนกัน PPRC
มองไม่เห็นนะ เปลี่ยนใหม่เลยนะ
ครับผม
อยู่ข้างในมองไม่ค่อยเห็นนี่ โอเคมีอีกไหมป๋า
ก็รอบนี้ก็ประมาณนี้นะครับ
ก็ดูรถป๋าเหน่งเรียบร้อยนะครับก็มีแต่งภายนอกแล้วก็ภายในแล้วก็วันนี้มาห้องเครื่องนี่เปลี่ยนไปเยอะเลยครับป๋า
เด็ดสุด
อลังการอลังการ
อลังการ
อลังการแน่นอนนะ
เจ็บแต่จบ
นี่ถ้าเบิ้ลได้นี่อยากให้เบิ้ลอีกรอบอะแต่มันที่สาธารณะนะ
ครับผม
เดี๋ยวเขาจะว่าเอา
เดี๋ยวเขาจะว่าเอา
โอเคครับป๋าเดี๋ยวให้ป๋าฝากหน่อยฝาก Facebook ของป๋าแล้วก็เพจกลุ่มครับเพื่อนๆอยากเอารถไปโชว์ตามงานเงี้ยก็ติดต่อกับป๋าได้เลยเดี๋ยวให้ป๋าฝากหน่อย
ก็ถ้า FC ทุกคนติดตามผมก็ Facebook คือสุชาติ ดอนนุวัฒน์ตามที่ขึ้นเลยแล้วก็ถ้าติดตามทางกลุ่มกับเพจกลุ่มก็จะมีของ เพจกลุ่มเพียวเพียว Racing Team Oasis Racing Club อินากะ
ครับ
ก็ประมาณนี้ครับ3กลุ่มใหญ่ๆแล้วก็ถ้าเกิดเป็นทางของ
ครับผม
ทางศูนย์อีซูบริษัทร้านยางอะไรที่ต้องการแบบเอารถผมไปโชว์อะไรเงี้ย คือติดต่อผมมาได้เลยหรือทางเพจกลุ่มได้ ถ้าติดต่อผ่านผมก็คือเบอร์โทรเลย 086 035 4003
ครับแล้ว Facebook ครับ
Facebook ก็เป็น
ติดต่อทาง Facebook ก็ได้ครับป๋า
ได้ครับ
จะเอารถป๋าไปโชว์ตามงานนี่ก็ติดต่อกับป๋าเลยนะครับเดี๋ยวผม
ครับผมติดต่อมาได้เลยก็รายละเอียดก็คุยกันหลังไมค์
ขึ้นครับผม ได้ครับหรือว่าโทรไปหาป๋าโดยตรงเลยก็ได้ง่ายดี
ครับผม ได้เลยครับครับ
วันนี้ป๋าแต่งมาอลังการกว่าเดิมอ่ะ ดีแจ๋วว่ารอบที่แล้วอีกป๋าสุดอ่ะ
ครับผม <laughs> ครับผม
<laughs> โอเคครับก็พาไปดูรถของป๋าเน่งแล้วนะครับป๋าเน่งมากลับมารอบนี้นี่อลังการมากเลย ทำเทอร์โบคู่ฮะป๋า
โบคู่
โบคู่หน้า 2020
หน้า 2020 เก็บรายละเอียดในห้องเครื่อง
เก็บอะไรเก็บอะไร ครับ
ครับผม
ก็เล็กๆน้อยๆพวกเขาเรียกว่าอะไรนะไอ้ข้อต่ออะไรนะป๋าของใครนะ
เป็นงานของป่าตาล HPD ครับหัวพิตติ้งอะไรแบบนี้
ครับผม โอเคก็เพื่อนๆไปติดตามกับป๋าเน่งได้นะครับหรือว่าจะเอารถป๋าเน่งไปออกงานไปโชว์ไหนก็ติดต่อกับป๋าได้เดี๋ยวผมขึ้นหน้าเพจ Facebook แล้วก็เบอร์โทรให้ครับคลิปหน้าก็ผมจะพาไปดูรถอะไรนะครับนี้วัยรุ่นรถซิ่งก็จบแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับผมสวัสดีครับ
ครับ